ชาวราศีเมษฮะ ดวงการเงินและโชคลาภนะครับในช่วงเรียกว่าเดือนกันยานะครับเดือนสำคัญนะฮะเพราะว่าตอนนี้ดาวการเงินโคจรอยู่ในตำแหน่งอริ หรือมีอุปสรรคนะฮะ มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผลลัพธ์ในช่วงเดือนนี้แต่ว่ามันอยู่แค่ประมาณสัก ครึ่งเดือนนิดๆนะฮะอย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ มันเป็นช่วงที่ ดวงจะตึงๆฝืดๆนิดนึงนะครับคำว่าตึงหรือฝืดไม่ใช่ไม่มีใช้ เพียงแต่ว่ารายจ่ายมันเยอะนะครับ แล้วมันต้องมาจัดสรร ตารางของ การจับจ่ายใช้สอยและรับรายจ่ายหนักหน่วงกว่าปกตินะครับเงินเข้า มากกว่าเดิมด้วยนะครับ เพียงแต่ว่ารายจ่าย ปกติเข้ามารายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามารายจ่ายที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมไว้แต่ว่ามันจำเป็น เราก็ต้องจ่ายมันก็เข้ามาด้วยนะครับ รวมถึงมันมีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจ หรือซื้อของให้กับคนที่รักนะฮะ คนที่รักคนที่เราเคารพคนที่เราผูกพันคนที่เราง่ายๆคือมันเป็นรายจ่าย ที่จำเป็นนะครับแล้วก็ภูมิใจแล้วก็พอใจที่จะจ่ายด้วย เห็นไหมฮะหลักๆเลยเนี่ย เงินเข้าเยอะออกเยอะมันเลยทำให้ เราก็ใช้ตึงๆฝืดๆนิดนึงนะครับ แต่พอเดี๋ยวพอช่วงนะฮะเลยกลางเดือนไปแล้วนะฮะ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินโคจรไปเกษตราธิบดี ชื่อว่าเกษตราธิบดีชื่อมันเพราะๆนะครับ อันที่ชื่อเพราะๆเนี่ยแล้วถ้าอยู่ในตำแหน่งดีๆเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องดีๆนะฮะ แล้วนี่ดวงการเงินเนี่ยพอดีมันก็ อิ่มเอม เรียกว่าพอจะ มีเงินเข้าหรือหมุนเงินได้ดีขึ้นนะฮะ แสดงว่าเราก็แบ่งเป็น2ภาคนะครับภาคแรกคือเรื่องของเงินทองช่วงครึ่งเดือนแรก ก็จัดสรรเงินดีๆหน่อยเนาะ แล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวมันก็จะมีรายจ่าย ต้นเดือนกันยา มาทุกทางนะฮะก็ต้องขออนุญาตเรียนตามตรงนะครับจะไม่แบบ สบายแล้วรวยแล้วแล้วก็แฮปปี้มีความสุขนะครับรวยเป็นเงินล้านเป็นเศรษฐีเอาตามความเป็นจริงนะฮะเราไม่ขายฝันเราเอาตามความเป็นจริงว่าอ่ะนะช่วงครึ่งเดือนแรกนะตึงนะรายจ่ายมารัวนะเดี๋ยวเราสังเกตดูดีๆเดี๋ยว เรื่องมันจะมาแบบไหนเราพิสูจน์กันได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญใช่ไหมฮะข้อดีคือนะฮะคือพอจะ มีคนช่วยเหลือหรือมีโชค ฟุกๆนะฮะเขาว่าโชคอย่าเพิ่งมองแต่ ลอตเตอรี่ครับเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะฮะบางคนที่ค้าขาย มันจะมีช่องทางการเงินพิเศษเข้ามานะครับแต่เขาว่าเงินตึงในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยผมดูว่ารายรับมันเข้ามาตามปกติเพียงแต่รายจ่าย จุกจิกเยอะ แล้วมันจะมีคนมาขอหยิบขอยืมนะฮะหรือจะเป็นต้องจ่ายข้าวของเครื่องใช้ ในบ้าน คนในบ้านสมาชิกในบ้านนะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะรายจ่ายซื้อของใช้จุกจิกอีกในบ้านที่มัน มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับ หรือคนในบ้านจะเป็นต้องใช้เงินเพิ่มมากขึ้นนะครับ และส่วนใหญ่ ชาวราศีเมษ มักจะเป็นราศีที่ เป็นเสาหลักหรือว่าเป็นเสารองของครอบครัวเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ด้วยบุคลิกของความเป็นผู้นำแล้วก็การทำงานซึ่งถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วถึงไม่ใช่หัวหน้าครอบครัว แต่ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ ช่วยเหลือครอบครัวหรือว่าเป็นแกนในระดับหนึ่งเลยนะฮะฉะนั้นในเมื่อเรา เป็นหนึ่งในเสาหลักของครอบครัวนะครับมันก็จะต้องช่วยเหลือใครที่อยู่ในบ้านหรือจำเป็นต้องจับจ่ายใช้สอย มากกว่าปกติด้วยการมอบหรือให้ กับคนที่อยู่รอบตัวหรือคนใกล้ตัวนะครับบางทีไม่ใช่บ้านกลายเป็นเพื่อนสนิทหรือคนสนิทคนในที่ทำงาน แสดงว่า ระวังรายจ่ายนิดนึงอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องจ่ายหรือซื้อก็เบรกไว้ก่อน เพราะเงินมันเยอะขึ้นนะเงินเข้ามากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าเราถ้าเราหาจุดรอยรั่ว หรือจุดที่เงินจะออกแต่เราไม่ให้ออกนะครับ เนี่ยเงินเหลือเลยนะเอาจริงนะผมมองว่า เพื่อนๆจะมีไอเดียในการหาเงินในทุกรูปแบบ เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆจะมีวิธีที่จะมีคนมาช่วยเหลือหรือว่ามีจ็อบพิเศษเข้ามาทำให้การเงินมันคล่องตัวขึ้นนะครับ เพื่อนๆจะมีไอเดียในการสร้างหรือทำอะไรบางอย่างนะฮะแต่ว่าผมก็ต้องเตือนนิดนึงว่า อะไรที่ ลงทุนหรือกำลังจะลงทุน แต่ยังไม่เห็นช่องทางการเงินที่มันย้อนกลับมานะครับก็เรียกว่า ระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะฮะ พยายามนะฮะเวลานึกจะลงทุนหรือจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตามที่มันเป็นการ ให้เพื่อที่จะรับกลับมานะครับหรือลงทุนแล้วต้องการเงินได้รับกลับมาที่พอจะ พอกพูนขึ้นนะฮะ ก็ค่อยลงนะครับแต่ถ้าลงเอาไว้ก่อนลงไปก่อนนะฮะอยากแล้วก็ซื้ออยากแล้วก็ลงไปก่อนเนี่ย ถ้า เราไม่ได้เงินถุงเงินถังนะ ก็ระวังนะครับแต่ถ้าแบบเป็นเงินถุงเงินถังสบายๆฮะลงไปแค่ 5% จาก 100% ที่เงินมีอยู่นะครับลงทุน 5% โอเคได้ไม่ได้อย่างน้อยก็ ไม่ต้องเสียดายนะครับพอเห็นภาพนะแสดงว่าอะไรแปลว่าชาวราศีเมษกำลังจะใช้เงินไปกับการลงทุนหรือว่าจับจ่ายใช้สอยจุกจิกหรือบางทีมีคนขอความช่วยเหลือบางทีต้องทำการซื้อของให้กับใครนะครับนี่เห็นไหม ก็เรียกว่าเราเห็นรายจ่าย เยอะพอสมควรนะ รายรับก็เข้ามาหลากหลายทางนะ เพื่อนๆที่รับจ็อบพิเศษได้นะครับก็คือมีงานหลักแหละ และสามารถจะรับงานนอกได้นะครับ เพื่อนๆจะมีงานเข้ามากกว่าเดิมนะครับเนี่ยกระตุ้น ดาวพระเสาร์นะฮะดาวเสาร์ดาวแห่ง เรื่องของการงานทีนี้ดาวเสาร์การงานเนี่ยโคจรอยู่คู่กับดาวอาทิตย์นะครับอาทิตย์คือ คู่ธาตุไฟ ไฟอยู่แถวงานเหมือนกับไฟรนก้นแปลว่ามันมีงานร้อน งานด่วนงานปุบปับฉับพลันเข้ามาให้เราทำ ทำเสร็จได้ตังค์ทำเสร็จได้เครดิตทำเสร็จได้ connection นะครับแสดงว่างานจะอัดแน่น แล้วบางงานมันได้ตังค์เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้น่าสนใจนะ ดาวพุธโคจรเล็งดาวเสาร์นะครับในช่วงเดือนนี้ ก็เรียกว่าดาวพุธเสาร์เป็นคู่สมพล มันก็กระตุ้นนะฮะงานต่างๆหรือสามารถจะคุยเจรจาติดต่อต่อรองอะไรเพื่อ ก่อให้เกิดรายได้มันก็จะสำเร็จด้วยนะครับแปลว่าชาวราศีเมษเนี่ย พอจะคาดหวัง เรื่องเงินในทุกๆรูปแบบได้นะผมพยายาม อธิบายเพราะว่าแต่ละท่านก็มี ช่องทางการเงินที่แตกต่างกันนะฮะ บางท่านเป็นงานประจำแต่มีจ็อบพิเศษบางท่านเป็นงานฟรีแลนซ์นะครับหรือรับจ้างก็จะมีงานหรือได้ทำงานเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหรือบางทีอาจจะต้องไปทำงานแทนคนอื่นนะฮะเข้ากะเข้าเวรแทนคนอื่น บางส่วนมันก็ได้ โบนัสหรือว่าเป็นเบี้ยเลี้ยงนะครับจะเพิ่มมากกว่าเดิมนะหรือบางท่านนะฮะ ทำงานหรือมีไอเดียในการค้าขายในการ สร้างรายได้อื่นๆมันก็จะมีช่องทางการเงินพิเศษเหล่านี้เพิ่มเข้ามานะครับแสดงว่าช่องทางการเงินเนี่ยมันเข้ามาหลากหลายทางแล้วแต่ว่าสไตล์งานของเราคืออะไรแต่มีเงินเข้ามามากกว่าเดิมแน่นอนแต่ถ้าเราอุดรอยรั่วได้เงินเหลือแน่นอนนะครับหรือพอจะหมุนสบายใจขึ้นแน่นอน ลุ้นหวังผลเรื่องโชคลาภ มีเรียกว่ามีลุ้นนะไม่ใช่มีนะฮะมีลุ้นนะครับ ดวงโชคลาภมีเพียงแต่ว่าผมมองว่าอาจจะเป็นเราโฟกัสเรื่องงานก่อนนะครับเพราะราศีเมษหลักๆเลย สถิติตัวเองมีว่า โชคลาภมักไม่ค่อยมาถ้ามาจะมาจากน้ำพักน้ำแรง ปากเปียกปากแฉะหรือถ้าไม่เหนื่อยเงินไม่ค่อยเข้านะฮะอันนี้คือสถิติส่วนตัวที่ชัดเจนมากเพราะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวเทพแห่งสงคราม คือเทพแห่งการบู๊ลุยสู้ถึงจะชนะถึงจะได้ตังค์นะครับ แต่มันก็มีนะไม่ใช่มีครับมันมีโชคน้อยๆนะครับ โชคที่เหมือนกับได้อะไรกระจุกกระจิกนะฮะค่าขนมค่ากาแฟค่าอะไรกระจุกกระจิกนะครับเนี่ยมีอะไรพิเศษพิเศษกว่าปกติเข้ามานะครับ แต่ค้าขายนะฮะต้องบอกว่ามันจะตึงๆนิดนึงช่วงครึ่งแรกหรือครึ่งหลังโอเคคล่องตัวกว่าเดิมนะครับฉะนั้นโดยรวมนะครับเงินดีขึ้นนะอุดรอยรั่วรายจ่ายได้เพราะว่ารายจ่ายโดยรวมมันค่อนข้างเยอะ อุดรอยรั่วได้เงินเหลือแน่นอน มีโอกาสได้เงินฟลุกๆเข้ามา การเจรจาต่อรองสำเร็จ งานหรือคนเคยช่วยเหลือก็กลับมาช่วยเหลือได้ ใครรับจ็อบพิเศษได้หรือว่าสามารถรับงานนอกได้ยังจะมีคนเคยจ้างงานเราจะกลับมาจ้างเราอีก หรือช่องทางการเงินเก่าๆที่เคยสร้างเคยทำมีช่องทางเงินการเงินไหนบ้างเงินหรือช่องทางนั้นจะเข้ามาให้เราได้ชื่นใจนะครับนี่คือสิ่งที่ชาวราศีเมษจะเจอนะฮะในดวงการเงินและโชคลาภในช่วง เดือนกันยายนนี้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับมีความสุขครับเป็นกำลังใจเรื่องของเงินทองนะครับสวัสดีครับ